สบายดีคอยก็จะมาแนะนำการลบบัญชีเฟ e บุ๊กแบบทาวบอนแบบขนห้าบอกขอเลยเนาะกดเข้าไปที่ Facebook เลยเนาะกดเขามาแล้วให้กดบอลซามิที่เนาะแล้วเดือนเือนลงมาเนาะแล้วกดบอนการต่าง่าและความเป็นส่วนตัวเนาะ แล้วโกดเขาบอลการตังคาเนาะแล้วเดือนเดือนลงมาเนาะแล้วโกดบอลการเป็นเจ้าของและการควบคุมควบคุมบัญชีเนาะ แล้วโคบอลการปิดใส่งานและการลบแล้วโดบอลลบบัญชีเนาะติ๊กเอาบอลน,นี้เนาะลบบัญชีนี่เนาะแล้วโดรลำเนินการต่อเพื่อลบบัญชี แล้วกดลำเนื่นการต่อเพื่อลบบัญชีอีกแล้วเลือนลงมาสุดเนาะแหวกดลบบัญชีเนาะแหวใส่รหัสผ่านเนาะคอยก็จะไปเอารหัสผ่านที่่อยบันทึกไว้ในโนตเนาะกดเขานี้เลยเนาะ สำหรับใครที่ตั้งรหัสผ่านเป็นภาษาอังกฤษและตัวเลขถ้าจำได้ก็สามารถพิมพ์ใช้ได้ถ้าจำบม่ได้ก็มาจัดเก็บใบในโน้ตเด็วกัดขัดหลอกไปใช้ก็ได้เนาะแ,แต่ก็กดเขาเอารหัสผ่านนี่เนาะกดข้างไวล้ลากสุดแล้วกดขัดหลอกแล้วกดไปที่เฟซบุ๊กเนาะ หลังจากขัดลอกกระหัสผ่านในบอลทีเห่าบันถึกมากแล้วเนาะให้กดบอลน,นี่เนาะกดข้างไว้ปึ๊บอุมันบ่ให้บ้างเนาะพี่น้องเนาะมันบอให้บ้างรหัสผ่านทีเห่าขัดลอกมากเนาะถามันบอให้บ้างเห่าก็จะพิมพ์เอาเนาะพิมพ์เอาก็บได้เนาะเพราะว่าเพราะว่าบอลใส่รหัสผ่านนี่ ปนพิมพ์มันจะให้มาเป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้นเนาะมันบอ่มีภาษาลาวและภาษาไทยเนาะเพราะว่ารหัสผ่านที่คอยตั้งไว้นั้นมันเป็นภาษาลาวและภาษาไทยผสมกับภาษาอังกฤษแด็ตัวเลขเนาะถ้าเป็นโทรศัพท์ซัมซุงเนาะในบอนใส่รหัสผ่านนี่มันจะมีภาษาลาวภาษาไทยภาษาอังกฤษแด็ตัวเลขมาให้พร้อมเนาะแต่โทรศัพท์บีโบ oppo นี่มันจะบุมีภาษาไทยภาษาลาวเนาะในบอนพิมพ์รหัสผ่านนี่เนาะในเมื่อมั่นโบไฮว่างรหัสผ่านที่ขัดหลอกมาและโบหฮพิมพ์ภาษาลาวและภาษาไทยเนาะคอยก็จะไปทําการลบบัญชี Facebook ในอีกแอปหนึ่งเนาะคือแอปตัวนี้เนาะแอปซีขาวๆนี่เนาะเฟซบุ๊กทีเตเนาะ ในแอปเฟซบุ๊กอันนี้สามารถว่างขอความที่ห้าคขัดลอกมาได้ในถูกกระนีเนาะแต่ในแอปเฟซบุ๊กด้วยต้งนี่เนาะมันจะสามารถว่างรหัสผ่านที่ห้าคขัดลอกมาในกระนีเขาส่ระบบและวางกระนีเท่านั้นเนาะแต่มันบอให้ในถูกกระนีเนาะค่อยก็จะทําการกดเข้าไปที ฟตตัวนี้เลยเนาะกดเขาไปเลยกดเขามาแล้วให้กดบอลซ้ขีดทั้งเทิงซูตผังขั้วมือเนาะกดเขาไปเลยแล้วกดเดือนเลื่อนลงมาเนาะแล้วกดบอลก้านต่างคาเนาะแล้วเลื่อนเลือนลงมาแล้วกดบอลก้านเป็นเจ้าของและกาน ควบคุมบัญชีเนาะแล้วกดบอลการปิดการใส่งานการปิดใส่งานและการลบกดเข้าไปเลยแล้วติ๊กเอาบอลน,นี่เนาะรบบัญชีนี่เนาะแล้วกดลำเนินการต่อเพื่อรบบัญชีเนาะกดไปปึ๊บแล้วเลื่อนลงมาสุดเลยเนาะ แลวลบบัญสี่เนาะแล้วใส่รหัสผ่านไปเลยเนาะกะกดบอลน,นี่เนาะบอลใส่รหัสผ่านแล้วกดค้างไว้ปุ๊บนี่มันจะหายว่างเนาะแต่ว่าในแอปเฟซบุ๊กด้วยโตรงนั่นมันจะบอกหายว่างเนาะปุ๊บบังรหัสผ่านเสร็จแล้วกดํำเนินการต่อเลยเนาะปุ๊บแล้วกดโรบบัญสีอีกทัหนึ่งเนาะ เป็นอันวาการลบบัญชี Facebook แบบทาวอนก็เซ็ตฉินเป็นทีเหยียบห้อยเนาะสำหรับคนใดมีรายบัญชีต้องการอยากลบก็ให้ร่องเหตุตามข่เบิงเนาะเป็นอันวาคลิปนี้ก็ข้อจบเพียงเท่านี้เนาะ